การ Wingman อ่ะ
น่ารักอะ
<laughs> น่ารักเลย
นึกถึงแบบ Wingman โดนจับผ่า
เอฟน้อง
จับต้มกินเลย
น่า
ดับแรกก็ตัดตัดที่ส่วนแขนก่อน
กลัวจริงว่า
ก็นำไปต้ม สิบห้า นาที
ตอนนั่งดูแล้วไม่โคตรกลัวพระเอกเลย
เอา Wingman ไปต้มไปเข้าที่
เป็นกี่นาทีครับเชฟ
จากนั้นใส่เครื่องเทศลงไปคนให้เข้าที่แต่ Wingman เอ่อซุป Wingman
ซุป Wingman
คนนี้อะไรไม่อยากกินก่อนรอก่อนได้ไหม
ไม่น่าได้โอ๊ย
โอ้ยทำไมมันทำไมมันดึงกันน่ะ
มันตื่น
จับเลยไป
โอ้
ไปจริง
โอ้
นี่ไง
อยู่นู้นกลัวอะไรกัน
เฮ้ยเอาเดี๋ยวพันไปกิน
เอาอยู่ด้วยกันเปล่าห้าคนเลย
แต่งตรงนี้เหรอเขาเอาติดแล้วทำไงอะ
เฮ้ยเขาไม่คิดหรอก
ชิบหายแล้ว
ใครจะไปคิด
ให้รอให้จีโดนให้จีโดนคนเดียว
ใช่ไหม
เสียหายหลายล้าน
เกือบรอดแล้วเยอะเนี่ยมันเป็นตามที่เราพูดเป๊ะเลยเนี่ยต่างจากที่พูดตรงไหนอะ
อยู่ห้าคนไหมก็ตายห้าคนเลย
ใช่หรอ
เล่นอะไรวะ
ไว้
เอ้ารอเอาไหม
มีเร็ว
มีเขาเดินมาชมเราด้วยมีเราโดนหลอดยอดเลย
ๆเป็นคนเล็กเลยนะ
Hell of a job. Hell of a job.
อะไร
ทำไมเขาเดินมาชมเราอย่างไร
จะฝากปกป้อง Wingman ด้วยนะ
ได้
จะมองอีกชั้นโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
แป๊บนึงตอง
กูนะ
มีบอร์ดเลสนะ
ดูดูดู
ดูอยู่ดูอยู่
ทำไมพูดเขามาดูดูตลอดแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้
ก็รู้นี่ด้วยลายไปไปเจไป
เอ้า
สอง
หรอ
ยีไปนะ
โอ้เดี๋ยว
อะไรวะนะ
อาริคอนไหม
เราจะเลยแล้ว
เป็นอะไรเลย
อุ้ยช่วยด้วย
ผมเห็นร่างหลอน
ไม่มา
พี่บองผมได้กลิ่น
ฮะ
ว่ากูไม่ตายได้ไงวะ
ของคนดีคนเดิมเว้ย
เอาว่ะ ในเวลาดึงเขาเรียกอะไรนะ
ไม่เป็นไร
เป็นผู้เล่นวาโลเอ้ย
สาหัสสาหัสมาก
โคตรสาหัสเลยเจ
โอ้โห ตีโผ
เฮ้ยไปเอาตีก่อน
ผู้เล่นวาโลของฟองแต่ก่อนมาแล้วว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟองเคยเล่นวาโลนี่
ไม่เคย
ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ให้ได้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เจ๊พร้อมยัง
โอ้ย
เดี๋ยวเข้ามา เคย
ไม่เคยเล่นแล้วเกมมัน
มันไม่ใช่เกมเดียวกับที่ฟองเคยเล่นอีกต่อไปเหรอ
แก่แล้วหมดยุคแล้ว
โอ้ย ของโคตรเยอะเลย
โอ้เยอะไปหมดเลย
โดดสีข้างเนี่ย
ตองตองดู
ดันแน่เลยอะ ยัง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 
มันยังจะมีอีกเหรอ สะดุ้ง
หลัง
โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมินมาแล้วมินมินยังไม่ตายยังไม่ตายไปไม่รู้ไม่รู้ ข้างหลัง
ไวเปอร์อยู่ขวา
ไอ้นี่แล้วก็นี่ก็ตรงนี้เลยกำแพงเลย
ไปอยู่ไหนวะ
ไปรับแทน
ที่ไหนเนี่ย ไม่ตายได้ไงวะ ไม่รอด
พี่ คือผมสาหัสแน่นอน
เอา เอาเจ๊
มาแล้ว
เดี๋ยวช้าพลังเฮ้ยอย่า
อีอีอีกดอีกดอีกดอีแล้วพวกคุณแล้วหลอด
จ้า
Last player standing. Spike down A.
เฮ้ย
เห็นภาพ
เห็นภาพเห็นภาพ
เห็นภาพจริง
เห็นภาพเห็นภาพ
โดนกระตุ่มเม็ดเดียวแตกเห็นภาพกระตุ่มเม็ดเดียวแตก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชอ
เห็นเหยื่อเห็นเหยื่อพี่ซา
โดนทะลุเข้าหัวตายก็นอกกล่อง
แค่ตอนเนี้ย
เอ้ย
ตอง
ร้อยสิบแล้วอ่ะ เจ๊อีกตัวอีกวะสวยเจ๊ เจ๊ตัวโลสวยฟ้อง
ไอตัวนี้โลตัวนี้โลตัวนี้โล
ใช่พี่
ไม่นี่ก็นี่เจ
ปัง
ได้เวลาวัดใจเจ
เห็นไหม เฮ้ยยัดเลยยัดเลย
จริงพี่ผมจะยัด หรือใส่มัน
กระโดดแบบพิวๆเลย
เวลาแล้วเวลาแล้วเจ๊
มันพิวไม่พอ
เจ้ายังผิวไม่พอ
อุ้ยอะไร
อยู่ในนี้อยู่ในนี้เอา Wingman ไปแล้ว
เราไม่กล้าวางว่ะ
โอ้
โอ้มันเอาตัวมา
Last player standing.
เห็นภาพอีกแล้ว
One enemy remaining.
ดูพี่นะน้อง
ได้พี่ขออนุญาตจับ
ได้
ยิงสีข้างตาย
ดอกลูกเลยเหรอพี่
มันโยนมา
ที่ที่
เขามีอยู่ตัวเดียวมันคงไม่โยนมาหรอก
Thirty seconds left.
งงว่ะ
โอ้
อุ้ยสวยตรงหัว
มันแถบเลยนะ จะลงมาเลยเองจะ แล้ว อุ้ย ไม่มาจุ๊บเราทำไมอ่ะ
โอเค
โอ้ย
อู้ไม่
เฮ้ยหลอด
One enemy remaining.
ตายตรงนี้แหละ
ฟาสแบบไอ้นี่ด้วยนะ
รัด ฟาสอุ้ยหัวดิ้งหัวดิ้ง ร้อยสาม สวย เอาปืนก่อนไหมเอาปืนได้
ไม่เป็นไรเอาตังก่อน
เอาทันพระคู่อะ
พระเอกมาแล้ว
รอแล้วรอรอแล้วรอไอ้โฟนรอแล้ว
เบเดเบเด
อุ้ยดูดแล้วดูดแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยแบบ
Last player standing.
เออ
ไม่รอแล้ว
ช่วยด้วย โอ้ข้างหน้าพ่อโอ้ยสวยพ่อ
อันเดียวครับ
Last player.
กูเลยกูเลยกูเลย
โอ้ย สวยแล้ว
สติงเจอร์ก็อตไม่ได้มาเล่นๆนะ
เจ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เจ
อะไร
Spike planted.
โอ้โหผมสะอาดมาก
ไม่ช่วยด้วยเลยนะมันดักเรารู้แต่เราสู้ไม่ได้
พี่มาแล้วเจ อะไรไม่พี่ไต่
มาแล้วน้อง
ซ้ำ
ไม่
เอาอีกลูกเจอีกลูก
Last player standing.
ผมว่าแล้ว
โอ้ยพ้องสวยถ้าสมมติแบบนั้นอ่ะของชอบเลย
สวยจังอ่ะ
อ้าว
อ้าวน้องทำอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีการเดียนตลอด
เนี่ยทำไม
มีการเดียนนะมีการเดียนนะ
ทำอะไรเนี่ยเจทำไม่ได้เจ พี่เชื่อ
โอ้โหเฟดมัน
ตอนนี้มันเด้งโดนอีกแล้ว
มันวิ่งมา
One enemy remaining.
ปัง
พี่ชายพี่ชายอ่ะ โอ้โหพี่ชาย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ว่า
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยว่ะ
ใครก็ได้ไปยิงตัวรองให้หน่อย
ไม่ใช่เราตาเราไม่ไหว ไม่เห็นเลย
งั้นก็มาฮุกก้ากันทั้งหมดนี่แหละ
เขาไต่อ่ะ
หมด
นี่จะทำยังไงหรอก
อีกตัวมี
One enemy remaining.
หลังหลังเลยนะ
เออสวยมิน
โอ้ย
เนี่ยเป็นอะไรนักหนาวะ
ไอ้ยา
โอ้ย
เดือดกันจัด
คนหลังมากเลยอ่ะนี่ไง
เอาจะเข้านู่นเหรอ
เออไปวีก็ได้
ไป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 
ตัวไม่พออ๋อ
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่
โอ้ดูเลือดแต่ละคนเดี๋ยว
แปดสอง
สวย
เลือดแปดคู่เลย
ตัดไปหนึ่ง
นี่ไงผมบอกแล้วมันมีจริง
อย่าเลยนะที่วาร์ปอ่ะที่วาร์ปอ่ะ
เอ้ากำลังจะอันติใส่ที่วาร์ปเลยเมื่อกี้
สองตัวแล้วมั้งอ่ะ ตัวนึง
ตายแล้วตายแล้วที่วาร์ปตายแล้ว
โอเคเอ้ยเดี๋ยวสวย
ครบแล้วพี่
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ไม่ครบเลย
ไม่ผมงงอยู่ว่าตัวนึงอยู่ไหนวะอย่าบอก
อันนี้อันนี้
อันอยู่ข้างบน
สามสิบสามแหม
เออ
ตัวเหมือนกันเข้าวะ
เฮ้ย easy เฉยโอ้หัวร้อนหัวร้อน
easy
easy เหรอกี่คนอ่ะอุ้ย
วิเลน่าวิเลน่ามีเอ่อแต้มความดีแต้มความดีแต้มความดีละหักนิ้วละหักนิ้วแต้มความดีละ
เอโคเลยนะเอโค